สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพนะครับ แล้วก็พบกับผมตั้มวิชยาตาวิจินดาได้เป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาเดิมแบบนี้นะครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับ คุณชาญวิทย์บัวพิมพ์เภสัชกรผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพนะครับ คนไทยเนี่ยหันมาดูแลตัวเองกันมากขึ้นใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
แล้วในส่วนของอาหารเสริมนี่มีแนวโน้มว่ามาเริ่มทานเริ่มดูแลร่างกายกันมากขึ้นไหมครับ
เอ่อเมื่อก่อนเนี่ยคนเน้นในเรื่องของการรักษาโรคแต่ณปัจจุบันเนี้ยคนหันมาป้องกันมากขึ้นนะครับในในในส่วนหนึ่งของ
ฮะ
เอ่อการป้องกันโรคก็คือการทานในกลุ่มของพวกวิตามินเกลือแร่นะครับ
อืม
และปัจจุบันก็เริ่มมามีอาหารเสริมตัวใหม่ๆอีกหลายๆตัว
ฮะ
นะครับ
ในเรื่องของสารสกัดจากเมล็ดองุ่น
ครับ
พี่ชาญวิทย์มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับความมีชื่อเสียงใครๆก็ถามถึงสารสกัดจากเมล็ดองุ่นทั้งนั้นเลยในช่วงนี้ครับ
ครับ สารสกัดเมล็ดองุ่นเนี่ยนะครับมันเป็นตัวหนึ่งที่
ฮะ
ผมให้ความสนใจมากนะครับเพราะว่าเราไปค้นพบในตำราด้านเกี่ยวกับพวก อาหารเสริมนะครับถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์เม็ดองุ่นว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีรายงาน
ฮะ
ทางวิทยาศาสตร์มากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ฉบับนะครับ ซึ่ง หกพัน ฉบับเนี่ยมันเป็นรายงานที่เกิดในช่วงหกปีนี้นะครับแล้วก็กล่าวถึงการป้องกันโรคซึ่งสามารถป้องกันโรคได้มากกว่าหนึ่งร้อยโรค